ของเราเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ เอา นี่ค่ะบ่ได้มาโดนเลยเลยบ่เห็นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่าทับทิมสีม่วงหรือว่ากล้วยนากของเราเนาะค่ะเนาะ อ่ามีเทิงสีม่วงมีเทิงสีเขียวอยู่ใน หวีน้ำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับสองเสือทำได้ Channel นะคะเนาะค่ะวันนี้ก็สิพามาเราหัวเราสวนตอนแรงๆเนาะค่ะ หลังจากเอาน้องวัวน้องควายเขาคอกแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ก่อนสิไป รอสวนค่ะให้มาชมเบิ่งเขาก่อนเนาะค่ะเนาะเขาลังสวนเผาเฮานี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศตอนแรงๆแต่ว่าแดดแห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เขาหลังสวนเผาเฮาค่ะกะ ถือว่าใส่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ ผ่านเนาะค่ะแต่ว่า ยังบ่ทันรู้ว่าสิผ่านน้ำบ่เนาะค่ะเนาะยังบ่ทันมาหรอกค่ะน้ำค่ะยังอีก ค่ะบ่ทันเห็นมีหวีมีแววว่าสิอ่ามีน้ำมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ ดีอยู่เนาะค่ะเนาะปีนี้ค่ะ อ่าน้ำบ่มาท่วมค่ะทุกปีก็น้ำสิท่วมแห้งเนาะค่ะ ก็ เขาอาจสิเสียหายแน่เนาะค่ะแต่ปีนี้เพิ่นเห็นเพิ่นก็รอลุ้นต่อไปเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิมีน้ำมีหยังบ่เนาะค่ะเดี๋ยวสิพาไปลองหัวเราสวนเนาะค่ะเนาะรอเบิ่งกล้วยเฮา โอ้ยอีหยังนี่ โอ้ยบักนาวตัวเนาะค่ะนี่ บักนาวสวยๆเลยจ้ะมะนาวค่ะมะนาวเป็นพิจิตรเนาะค่ะเนาะ ค่ะแก่ได้นี่สงสัยยายเพิ่นบ่เห็นนะบัง บังใบตองค่ะบังใบกล้วยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปเลาะ อ่ะเบิ่งสวนกล้วยเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเฮามาแวะเบิ่ง ลองนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ ลองนี้บ่ได้แวะมาดนแล้วเนาะค่ะ นี่นี่ก็ บักฮุ่งถั่วปอกมะละกอใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็สิเป็นต้นสูงๆแน่เพราะว่าต้นไม้หลายเนาะค่ะเนาะมันยืดเนาะค่ะนี่ค่ะ มีหลายสายพันธุ์ของเฮาเนาะค่ะเนาะมะละกอหรือว่าบักฮุ่งของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้แขกดำเนาะค่ะ ค่ะไปตำสมตำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราเรามาเรื่อยๆค่ะ มาเบิ่งต้นกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะ ลองนี่ก็ บ่หลายหมากเนาะค่ะเนาะมีอยู่ อ่า สี่สี่ก่อเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อ้าวกล้วยเครือนี่แปลกเนาะค่ะเนาะ มีทั้งสีเขียวมีทั้งสีม่วงอยู่ในหวีด้วยกันเนาะค่ะเนาะอ้าวแปลกแล้ว กล้วยอ่า เครือนี่ของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ เอา นี่ค่ะไม่ได้มาโดนเลยเลยไปเห็นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่าทับทิมสีม่วงหรือว่ากล้วยนากของเฮาเนาะค่ะเนาะ อ่ามีเทิงสีม่วงมีเทิงสีเขียวอยู่ใน หวีน้ำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ครึ่งหนึ่งของหน่วยเป็นสีม่วง กับสีเขียว กับอีกลูกหนึ่งก็เป็นสีเขียวเต็มๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อ้าวเพิ่งเคยเห็นเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่งเห็นค่ะอ่าเป็นเครือแหลกของสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะที่กล้วย เป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มันผสมกันแบบใดเนาะจึงออกมาเป็นทั้งเขียวทั้งม่วงอยู่ในเครือเดียวกันอยู่ในหวีเดียวกันเนาะนี่เนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ฟังโนนเนาะค่ะเนาะค่ะ กล้วยนาเข้าหรือว่ากล้วยทับทิมของเฮาเนาะค่ะเนาะฟังโนนกะสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะกำลังแต่ ออกอ่าลูกออกเครือออกออกปี้เนาะค่ะเนาะอยู่ข้างฝั่งฝั่งผลจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกัน นี่ก็เขาก็ เอาใบเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ให้เพิ่นบางๆในใบกระนาไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวพามาเบิ่ง เพิ่นเพิ่นสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ของ โซนนี้ของเฮาค่ะเพิ่นกำลังแต่ ออก อ่าปีเนาะค่ะเนาะออกลูกสวยเนาะค่ะเนาะเครือนี่สมบูรณ์แห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ ได้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยเนาะค่ะ สีเข็มเลยเนาะค่ะเนาะสีม่วงเข็มเลย นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้ของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะก็มีอยู่หลายหลายเครืออยู่เนาะค่ะที่เพิ่น อ่า ออกเครือเฮาค่ะเนาะ ค่ะ แต่ที่เทิงบุญเขาสากเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิรอเบิ่งกล้วยเฮาเนาะค่ะ อันไหนพอได้บ่ค่ะห่อข้าวต้มก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะกล้วยทับทิม ห่อข้าวต้มกับรสชาติก็หอมค่ะ หวานอร่อยเนาะค่ะเนาะค่ะใส่ได้เนาะค่ะ เราจะมาหล่อเบิ่งกล้วยกล้วยกล้วยของเรา เพื่อนี่ก็ ยังมาถือว่าแก่เนาะค่ะเนาะยังได้อีกเนาะค่ะเนาะยังสีใหญ่ได้อีกเดียวเนาะค่ะ ทับทิมสีม่วงของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วเราไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เพิ่งออกนะคะเนาะยังยังเล็กอยู่ยังหน่อยอยู่ยังไม่ทันได้นะคะเนาะ ค่ะ ในเบิ้งทางนี้ โอ้ยห้างนกเต็มเลยเนาะค่ะเนาะแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาไว้เพิ่น อยู่ก่อนค่ะนกมันไม่เห็นห้างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราไปเรื่อยๆก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็เพิ่งออกปีเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ อ้าว เบิ่งปีกล้วยเนาะค่ะเนาะกำลังแต่ออก ค่ะ รู้สึกยางยากแต่เนาะวัดนี้เนาะค่ะนี่ค่ะ กล้วยเพิ่นเต็มอ่าพื้นที่แล้วก็สิยางยากในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาไปฟังหนุนนะจ๊ะเนาะ ค่ะ มาโซนนี้ต้อง ผ่าน อ่า แปลงฝรั่งของใหญ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกำลังแต่ ออกลูกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะลูกเล็กๆค่ะที่มัดไปแล้วก็เป็นบางส่วนเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ฝรั่งกิมจูเนาะค่ะเนาะรสชาติก็ กรอบหวานค่ะ ค่ะนี่ก็ทับทิมอีกก้อนหนึ่งของเราเนาะค่ะเนาะ กล้วยทับทิมค่ะหรือว่ากล้วยหนักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไป ฝรั่งกะ คุณยายเขาจะห่อ ไว้ไปตีเรียบร้อยหลายอยู่เนาะค่ะดกแห้งอยู่ปีนี้เนาะค่ะเนาะฝรั่งกิมจูของเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ เลาะมาเรื่อยๆเนาะค่ะน้ำก็เต็มหล่องเต็มคลองหมดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะน้ำฝนน้ำธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ทางนั้นเขาก็ปลูกสลับไปกับกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะกล้วยทับทิมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อ๋ออันนี้ก็เพิ่งตัดปีออกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สวยเข้มเนาะค่ะ สีเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ลูกเพิ่นก็สมบูรณ์เนาะค่ะ กล้วยทับทิมของเฮาเพิ่นก็สิมากกว่ามีหนามแบบนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ โซนนี้ก็มีอยู่ อ่า หลายเครือเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ยังบ่ทันใดเนาะค่ะเนาะอ่าฟังนี่ แต่ยายเพิ่นก็ตัดไปและล่ะเนาะค่ะเนาะฟังหนาส่วนหนาเนาะค่ะเนาะก็พอพอได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะไปทำบุญทอข้าวต้ม ค่ะข้าวสากเข้าสิมาห่อแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ทำบุญ ค่ะนี่ค่ะแล้วก็อีกเครือนึงเนาะค่ะ กล้วยทับทิม สีม่วงของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็สวยอันนี้ไก่แก่คือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ พามาเลาะโซนหนาอีกหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะก่อนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ ทำแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ไว้โซนนี้นี่ค่ะ กันน้าทึบเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นต้นมีต้นใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นก็สิออกเพิ่นออกปี ใหม่ๆนี่ค่ะยังไม่ได้ตัดปีเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สวยๆเลยจ้านี่ค่ะ ลูกห่างๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ลูกเพิ่นสีใหญ่เนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ทับทิมสีม่วงของเฮานะคะเนาะ อันนี้เพิ่นยังไม่ทันได้ม่วงแห้งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็ ค่อยๆม่วงไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งอีกเครือหนึ่งของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ รุ่นนี้หลายเนาะค่ะเนาะค่ะ ยังไม่ทันได้แก่เต็มที่นะคะเนาะยังกำลังหน่อยอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะ ทับทิมของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเล่นหล่องเพิ่นก็มีน้ำ อ่า อยู่เนาะค่ะเนาะนี่ น้ำแบบนี้กล้วยทับทิมเพิ่นสิมักเนาะค่ะค่ะเจริญเติบโตดีค่ะ ค่ะเอากระเพาเบิ่งสมิก ค่ะ กะค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะตะเวนสิตกดินแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็จะได้เวลาเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ เครือหนึ่งของเฮากล้วยเนาะค่ะเนาะนะคะ โซนหนาของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะดงกล้วย ทับทิมของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ค่ะลูกน้องหรือว่าสมุนอ่าม้าหน่อยของเฮาเนาะค่ะเนาะรออยู่แต่ไม่รู้ก็นอนหาอยู่หน้าสวนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ตะเวนกระสิตกดินแล้ว ค่ำแล้วเนาะค่ะ ย่างมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ดอกไม้ก็งามงามหน้าสวนเฮาเนาะค่ะเนาะดอกพุดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ จะไม่โลทาโดนบ่ ค่ะไม่โลทาอยู่หน้าสวนเนาะค่ะเนาะ ไป เฮาจะได้กลับบ้านแล้วค่ำแล้วนะจ๊ะเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะขอขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะให้ช่องของเฮา คือเสียน้ำดิน Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังกำลังใจให้คลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า กลับบ้านแล้วค่ะสวัสดีจ้า